ดูกันต่อครับ ข้อที่สองครับ mock test for อ่าเป็น mock test ครับ for MWIT และก็ KVIS ครับในชุดที่สอง ข้อที่สองมาในรูปของเลขยกกำลัง ก็มันก็คงไม่มีอะไรอะครับ เราก็คงต้องมาเขียนแหละ แยกตัวประกอบของ สิบสอง กับ สิบสี่ ดูก่อน สิบสอง เนี่ยเราเขียนได้เป็น สี่คูณสาม เป็นแบบนี้ สิบสี่ ก็คือเป็น สองคูณเจ็ด แล้วไปเท่ากับ สองศูนย์หนึ่งหก กำลังสาม แจกเลขชี้กำลังเข้าไปก็เป็น สี่เอ็กซ์ คูณสามกำลัง สองเอ็กซ์ ไปคูณกับสองกำลัง x คูณกับเจ็ดกำลัง x ก็ไปเท่าแบบนี้เช่นเดิม ปึ๊บ วาง อ่ะ โอเค สอง ฐานสองเหมือนกันรวมกันเลยครับ เอาเลขชี้กำลังบวกกัน สี่เอ็กซ์ บวก x ได้ ห้าเอ็กซ์ อืม คราวนี้เดี๋ยวครูจะมาเปลี่ยนครับ เปลี่ยนชุดซ้ายมือเนี่ยของสมการให้เป็นฐาน สองพันสิบหก ให้ได้ เปลี่ยนทำยังไงครับ ทำอย่างนี้ก็เรามีคุณสมบัติตัวนี้อยู่ จาก อืม อันเนี้ย เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n อันนี้เป็นกฎของไอ้เจ้าเลขยกกำลัง จะใช้คุณสมบัติข้อนี้มาทำ โอเค แล้วก็มีอีกหนึ่งข้อฮะ คุณสมบัติข้อนี้มาทำใช่ไหม มีอีกหนึ่งข้อที่จะเอามาใช้ก็คือว่า a กำลัง m คูณ b กำลัง m จะออกมาเป็น a คูณ b กำลัง m คือแบบนี้ คือแบบนี้ เอาละ เดี๋ยวเราจะทำให้ซ้ายมือครับ มันมีเลขชี้กำลังเท่ากัน เขียนอย่างนี้ได้ แบบนี้ได้ อืม แบบนี้ก็ได้อีกเช่นกันเห็นไหม อ่า สองกำลังห้าคือ สามสิบสอง เก้ากำลัง x คูณกับเจ็ดกำลัง x เราจะเห็นว่าตอนนี้ครับ เลขชี้กำลังเท่ากันแล้ว คือ x เราก็เอาฐานยุบมารวมกันเป็น สามสิบสอง คูณเก้า คูณเจ็ด ยกกำลัง x เท่ากับ สองพันสิบหก ยกกำลังสาม ลองคูณกันดูครับ สามสิบสอง คูณเก้า คูณเจ็ด สองพันสิบหก เป๊ะเลย เห็นไหม สองพันสิบหก กำลัง x ไปเท่ากับ สองพันสิบหก กำลังสาม ฐานเท่าพอฐานเท่าเราก็สรุปได้ว่า เลขชี้กำลังก็ต้องเท่ากัน x ก็เลยเท่ากับสาม เป็นคำตอบครับเลือกช้อยข้อสอง ก็มีเทคนิคบางอย่างครับเสริมเข้าไปให้ในข้อนี้ เพื่อออกมาครับแนวเควิทฮะ ออกมาจะได้ทำได้แล้วก็ทำเป็นทำถูกด้วยครับ ไปดูต่อครับข้อต่อไป